มาครับ รายการเลย
ไม่ค่อยตา
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้กามาพ้องอ่ามาพ้อกับช่อง หนุ่มแซม Channel นะครับผมกามากินอ่า ปลาเผาครับปลาเผาจะมีตำบักหุ่งครับ นี่อันนี้มีผัก บ่เห็นเนาะ ผักสลัด อ่าผักกาด ขาว มีข้าวปุ้นครับเมี่ยงข้าวปุ้นครับเมี่ยงปลาครับผมมื้อนี้ แซบๆครับยามแลงครับผมมาพี่น้อง อย่าว่าหลายยายห่างครับมาลุยกันเลย เอาลองตำบักหุ่งก่อน เคยเอาอยู่บ่ตำบักหุ่ง ถ้าไม่เสียงลมเสียงหยังเข้ามารบกวนก็ขอโทษขออภัยนะครับ เปิดพัดลมอยู่แล้วครับ มันร้อนอากาศร้อนแรงฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว คำใหญ่ๆ ลองกับปลาเผา เข้ากันดีเป็นหยัง อืม อืมปลาแดกเพิ่น หอมแรงครับปลาแดก อืมพี่น้อง ฉีกตอนปลาแดก อืม คักหลาย นี่ครับ เดี๋ยวมาเหมี่ยงเลยครับ กับผักก่อน ห่อผัก ใส่ปลาลงไป ข้าวปุ้นครับ ตอนปลาแดกลงไป เนี่ย มา พันอุ่มลุ่มแดงเลย โอ้เนี่ยเอา แก้วครับแก้วคนเดียวเจิ้มครับ จิ้มจับ เอง นะครับ บริการเลย อืมไปย่างตลาดมา บ่อยพาพี่พาน้องไป ไปเบิ่งเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ตอนที่พาพี่พาน้องไป ย่างตลาดนำกันครับ ใบเลื่อยครับอ่า ผักชีเด้อผักชีใบเลื่อย บ้านใบเลื่อยแบบแขกเนาะ เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวก็คักเนาะ เราก็เปิด ปลดล็อก มื้อแรกตายสี่พู้นน่ะ ทนาย ผู้ใดสิพาเด็กน้อยกินก็เบิ่งก้างเด้อวันนี้ ผู้ใหญ่ก้างคามาแล้ว นะครับ อืม กรอบ โตก็โยกเยกอยู่ ขอส่วนนะบ่าว สดน้ำปลาแดกอยู่แบบ อืมปลาแดกมันไฮไลท์เลยเรื่อง มันก็ตอนปลาแดกเนาะ อืม นัวครับปลาแดกมัน อืม เผ็ด ว่าตอนหน่อยๆเลย อืมกุ้งบินตามมา หมางหัวมาครับ เออผู้ใดมักหมางหัวปลานิล ม่วนใส่กันเลย ขอบคุณครับ น้ำตำบักหุ่ง คือร้านข้างล่าง แล้วบ่ได้ซื้อกับยายเด้ บ่ซื้อกับยาย ซื้อกับยาย มันแข็งละลายโลดซื้อน้ำแข็งมา อันนี้เพิ่นแช่เพิ่นแช่อันนี้ไว้ เพิ่นแช่น้ำแข็งไว้ น้ำน้ำปลาแดก มันคือบ่มันคือบ่ มันคือบ่ระเหยมันคือบ่คายเครื่องคือบ่เซ็ง แล้วเพิ่นก็มาใส่ บักหุ่งบักหุ่งมันก็ยำไว้ แบ่งคนละถุง มันก็เทลงโคกแล้วมันก็คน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  มันก็ปรุงข้าวนี่ ไว้อยากสีปลาแดกรับรองบ่ผิดหวังเลย ปลาแดกครับ ปลาแดกตอนครับ ปลาแดกตอนครับพี่น้อง หลายคำเขาข้าวเหนียวห่อนๆนี่เนาะ เนี่ย เหนียวห่อนๆคุยบายเดี๋ยวพริกเนี่ย ออกหัวบาป มา บายมันลงไป โอ้ครับ เหมี่ยงปลาครับใช้ตำบักหุ่ง ให้เบิ้งเมี่ยงให้พี่น้องครับแล้วยังคือสดตำบักหุ่งเหรอ ใส่ปลาลงไปครับ โอ้ยมากหลายใส่คำแยงลงไป ขอบคุณครับ นี่ครับน้ำเมี่ยงมัน ราดลงไป มาพี่น้องเบิ่งหันหันท่าก่อน เดี๋ยวเขาท่าใด ก็คำเดียวเลยมันก็มากแล้วครับ วางหัว ลอกขามันออก ไอ้เล่มนี่ว่าแซ่บนะ คำใหญ่ๆครับยังแซ่บ ดูครับ ปุ่นมันดูด น้ำไป ตำบักหุ่งไปเบิด อืม อำลำครับ อำลำค่ะเลย ปลาแดกตอนในอำลำ ถึงอีหลี เนี่ย อืม ครับ ได้การครับ ปลาเผา บางคนก็มักแบบ เมี่ยงแต่ปลาเนาะ อันนี้ใส่แบบให้มีหลายรสชาติครับ ตำบักหุ่งพร้อมเลยปลาแดกพร้อม โอ้ย เข้ากันมันยัง อืม อ่าปลาแดกไหลใส่ ไหลใส่ปลา อ่ามันนี่เข้มเนี่ย เคลียร์มันขึ้นมาให้ก่อน นี่คือเกลืออยู่ปลา <laughs> มาครับคำนี้ครับฝากพี่ตอนน้องครับผม อื้อหือ คักหลาย ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามครับเพื่อเป็นแรงเอิกแรงใจผมเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยครับผมผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับมื้ออื่นครับผม นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ